สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับจิงโจ้พารวยนะครับ วันนี้จิงโจ้ก็จะมาเล่น Joker Slot นะครับ ในเกม phoenix 888 ต้องบอกเลยว่าวันนี้จิงโจ้ควักงบมา เน้นๆเลย 20,000 บาท จะมาถลุง free spin กับเกม phoenix 88 กันนะครับ ก็ใครอยากเล่นตามจิงโจ้เดี๋ยวจิงโจ้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เป็นเว็บของ G2G88Gold นะครับ ก็ไปเจอที่เกมนะครับผม เคมาจิงโจ้เข้าเกมมาแล้วนะครับ คือเกมเนี่ย free game ของเขาคือไอ้นกตัวเนี่ยมันมา มันจะเป็นเหมือนตัววายเต็มแถวนะครับ ซึ่งถ้ามา3ตัวมันก็จะล็อกไว้เรื่อยๆเลยนะครับ สมมติมาตัวแรก มันก็จะล็อกไว้นะครับ จนกว่า spin จะหมด ถ้าหมดมาตัวที่2มันก็จะสะสมไปเรื่อยนะครับ คือถ้ามา3ตัวบวกเยอะมากเกมนี้ มาดูกันว่า bet ซื้อเท่าไหร่ bet สูงสุดนะครับ อยู่ที่200นะ 12,000 ไป จัดไปวัยรุ่น ขอแค่ phoenix มาเยอะๆนะครับ เราก็จะเฮงกันนะครับ free spin ทั้งหมด 12 ครั้ง ลุย โอ้ขอนกมา เอ้ย นกมาตัวแรกแล้วครับ สวยงาม ขอมาอีก2ตัวก็โอเคแล้ว นกนกนก โอ้โห phoenix ไม่มา phoenix มาตัวที่2ครับผม ไม่น่าเกลียดนะ big win มาแล้วบูม 2,700 big win อีกแล้ว 2,300 ครับ 1,600 เหลืออีก6ครั้ง big win 2,300 เราซื้อ 12,000 นะ 12,000 จะได้กำไรไหม 2,400 ครับตอนนี้ โอเค ได้กำไรมาหน่อยแล้วเห็นกำไรแล้วนะฮะ เกส spin สุดยอด 4,500 ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยมาถึง โอ้โห mega win 13,000 What the fuck โอ้โห ซื้อ win เดียวได้ 32,000 นะครับ อย่างที่จิงโจ้บอกนะว่าเกมนี้มันซื้อ spin คุ้มนะ แต่มันก็มีโอกาสพลาดนะครับ แต่เราก็เสี่ยงหน่อยไง ตอนนี้เราได้กำไรมาเท่าตัวเลยนะครับ ทุน 20,000 กดรอบเดียว อะไรกันเนี่ย ได้มา 40,000 เดี๋ยวจิงโจ้ขอกดอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าได้เสียพอดีกว่าเนาะ เพราะเราได้กำไรมาแล้ว ไป ลุยโลด เอาเรื่องจัดๆเกมเนี่ยบอกเลย ใครมีทุนหนาๆเงินเดือนออกจัดได้เลยนะฮะ คุ้มค่าที่จะเสี่ยงมากเกมเนี้ย พิจารณางบตามเหมาะสมไหมนะฮะ โอ้ยนกไม่มานี้ใจไม่ค่อยดีเลย ชิบหายแล้วครับ โอเคมาตัวแรก นกมาอีกตัวได้ไหม ใจไม่ค่อยดีแล้วฮะ โอเค นกมาตัวที่สอง เหลืออีก4ครั้งเองอ่ะ ยากนะ โอ้โห mega win 5,300ครับ ขอทุนคืนก็โอเคแล้ว 2,000 big win เหลืออีก3ครั้ง big win 2,600โอเค ได้ทุนคืนก็โอเคแล้ว อันนี้ 1,600นะครับ โอเค ครั้งสุดท้าย เราได้ทุนคืนมาละ โอเค 1,700 พอ แค่นี้พอเลย ได้มาทั้งหมด 14,000 นะครับ โอ้โห เล่นง่ายมาก เล่นไม่กี่นาทีเอง ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากเลยนะ คือแบบ จิงโจ้กดแค่2รอบนะ ได้กำไรมา 21,000 นะรอบนี้ 2รอบเท่านั้น รอบหลังในเกือบเสียเหมือนกัน แต่ก็ได้ทุนคืนมานะ ก็ได้กำไรมานิดหน่อยมา 1,600 ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะกับ phoenix 888 คือตอนแรกแบบว่า นึกว่าจะแบบจะเจ๊งอะของจริง เกมนี้บอกเลย ใครมีทุนนะ ก็มาจัดกันได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าทุนไม่ถึงอ่ะ ทุนน้อยๆก็เล่นได้นะ เดี๋ยวจิงโจ้กดเบ็ด50ให้ดูซื้อแค่ 3,200 อ่ะ กดให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง ซื้อแค่ 3,200 ดูว่าจะได้เท่าไหร่ กดให้กัน กดให้ดูเห็นๆเลยเนี่ย มา ดูว่า 3,200 จะได้ไหม โอ้นกไม่ออกเลยอะ phoenix มาหน่อย มาแล้วครับตัวแรก ขอตัวที่2 ขอ2ตัว up ตัวที่2ไม่ออก แย่แล้ว โอ้โห ตัวที่2ไม่ออกครับ แย่แล้วฮะ เอาโห ตัวที่2ออกตอนนี้ เหลือแค่2ทีเอง เหลือครั้งสุดท้ายฮะ ก็ยังขาดทุนไม่เยอะนะ ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่พอดีนกมันออกมาช้าไง ถ้าออกช่วงแรกๆก็ได้กำไรอยู่แหละ ซื้อแค่ 3,000 เนี่ยครับ ก็อย่างที่จิงโจ้บอกเลยว่า คุ้มมาก phoenix 888 คุ้มที่จะซื้อ spin มากเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ มีทุนลองมาเล่นดู คลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก ดีใจมาก โคตรดีเลย กดแป๊บเดียวได้ ก็เดี๋ยวขอตัวไปถอนก่อนนะครับ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวจิงโจ้ทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะ เป็นเว็บของ G2G88Gold นะ คลิปนี้ไปก่อน ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกัน สวัสดีจ้า